สวัสดีค่ะ วันนี้ ได้หลุยมาแล้วนะคะ เบิกห้างไทยมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมานะคะ นี่นะคะ สำหรับลูกค้าแบ่งขายทั้งนั้นเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Apogee นะคะ ตัวนี้นะคะ Apogee นะคะ Apogee ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Les Sables Roses นะคะ ตัวนี้ก็คือขวดดำนะคะ Les Sables Roses นะคะ แล้วก็ Rose des Vents นะคะ ตัวนี้นะคะ กลิ่นที่แบบ คือทุกกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดวนชอบมากนะคะ หมดแล้วต้องเติมสต็อกตลอดบอกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันวุบวับวุบวับนะคะ ของแท้ป้ายไทยเลยนะคะ ตรงกลางค่ะลูก ตรงกลางขา คนอาจจะเห็นแบบมี แมว เดินผ่านไป เมื่อสักครู่ไม่ต้องตกใจ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ Apogee นะคะ ตัวนี้นะคะ ขวด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ แป๊บเดียวก็ขายหมด คือ เป็นกลิ่นขายดีอ่ะ เราจะไปที่ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว เอ่อ ตัวนี้ลาซาเบลไหม ลาซาเบลนะคะ เลซาเบลโรสอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้ อ่านผิดก็ขออภัยนะคะ นี่เลยนะคะ เขาปกติเขาก็จะมีบล็อกกล่องกระดาษมาก่อน แล้วก็ตามมาด้วยกล่องเขาเองนะคะ มันจะเป็นสีดำนะคะ จะเรียกกลางก็คือแบบ Intense ก็ได้เนาะ อ่า ถ้าสีใสก็จะเป็นตัว Perfume นะคะ นี่เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นขวด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตอนนี้แบบจุกๆเลย สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ อ่ะ อีกขวดหนึ่งนะคะ ฝาขวด อีกขวดหนึ่ง อีกขวดหนึ่งก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวขยับไป ลูกค้าจะได้เห็นด้วย อีกขวดหนึ่งก็จะเป็น Rose นะคะ Rose des Vents นะคะ ตัวนี้ เป็นกลิ่นที่ดวนใช้บ่อยมากนะคะ เป็นกลิ่นที่ดวนใช้บ่อยมาก ว่าไงวอดก้า หลบก่อนลูก นี่นะคะ นี่เลยนะคะ Rose des Vents นะคะ ตัวนี้นะคะ สามรุ่นนะคะ วันนี้ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะ ด่วนจัดมาแบ่งขายให้ทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็หลุยกลิ่นอื่นๆก็จะอยู่ ด้านหลังนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ
อืม
ลงก่อนลูกลงก่อน นี่นะคะ ทึนทึน ฟ้า ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ